เป็นบรรยากาศของการรับปริญญาของนิสิตปริญญาตรีนะครับ ในวันแรกของวันที่เจ็ดเอาสวัสดีครับ
ขอถ่ายรูปหน่อย
โอ้โห ดูคนในวันนี้ครับ บรรยากาศของการรับ
ออกไปทางนู้นง่ายกว่ามั้ง
ปริญญาจะได้ไม่เก่านะจ๊ะ
สวัสดีครับ <laughs> ได้ครับ นี่ครับบรรยากาศของการ รับปริญญานะครับของปริญญาตรีนะครับ ซึ่งในการรับปริญญาในปีนี้ก็จะมีการรับอยู่ด้วยกันสองวันนะครับ วันแรกก็จะเป็นวันของนิสิตปริญญาตรีครับ อันนี้เป็นของวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์นะฮะ เออ ก็ถือว่าเป็นการแสดงความยินดีทุกท่านนะครับที่เป็นบัณฑิต ในปีนี้ด้วยนะครับ ทุกไม่ว่าจะเป็นระดับ ดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตแล้วก็ บัณฑิตนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับผม เก็บบรรยากาศรอบแรกก่อนครับ
ได้นะคะห่อเล่มได้นะจ๊ะ ซองใส่เล่มได้นะคะ